สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาสอนทำน้ำหอมนะคะ เป็น DIY ทำน้ำหอมง่ายๆเลยค่ะ ก็คือวันนี้เราไปเดินสำเพ็งมา ผ่านร้านหัวน้ำหอมก็เลยซื้อหัวเชื้อน้ำหอมมาลองทำดูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ คือแอลกอฮอล์นะคะ ไว้ผสมกับน้ำหอม แล้วก็มีมัสโคฟิกนะคะ อันนี้เป็นที่ร้านบอกว่าน่าจะเป็นแบบประมาณว่าให้ น้ำหอมติดทนนานขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวดับกลิ่นก็คือไวมัสนะคะ ดับกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ร้านเขาบอกมานะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะ มา ดูน้ำหอมกันนะคะ กลิ่นที่เราเตรียมมาก็คือนี่ กลิ่นนี้ค่ะ เห็นไหม DR Advice Addict to W นะคะ อันนี้ที่ร้านเขาแนะนำมานะคะ เขา ดมแล้วก็โอเคค่ะ กลิ่นหอมอยู่ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น CS Kitten Gabel นะคะ อันนี้ก็หอมอยู่ค่ะ ชอบกลิ่นนี้ แล้วก็เป็นกลิ่นสำหรับผู้ชายบ้าง ทำไว้ให้สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ท่านใดมีแฟนก็เอาไว้ ให้แฟนได้ประมาณนี้กลิ่นนี้ก็แนะนำค่ะ DR Spray Roman นะคะ หอมดีค่ะ กลิ่นวัยรุ่นหน่อย หอมๆ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวนี้เลยค่ะ โคเอโบชมพูนะคะ เป็นกลิ่นที่ใช้ตลอดเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงวิธีการทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ เปิด แอลกอฮอล์นะคะ ที่เตรียมไว้ เปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ พี่เขาบอกว่าให้เอา มัสโคฟิกนะคะ พี่พนักงานที่ร้านนะคะ ให้ผสมมัสโคฟิกลงไป ครึ่งขวดนะคะ แล้วก็เทลงไปเลย โอเค ครึ่งขวด แล้วก็ ผสมไวท์มัสนะคะ อันนี้เป็นตัวดับกลิ่นแอลกอฮอล์นะคะ พี่เขาก็บอกว่าให้ใส่อย่างละครึ่งขวด แล้วก็ดูอะค่ะ แอบดูในขวดประมาณนี้ค่ะ มันก็จะ เห็นว่ามันเป็นครึ่งขวด โอเค นี่เราก็ เขย่า ขย่าผสมกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็เขย่าเขย่าผสมกันไปเรื่อยๆนะคะ เขย่าเขย่าไปก่อน ให้มันเข้ากัน แล้วก็ตั้งเอาไว้ แล้วเราก็คราวนี้เราก็จะมาเตรียมสเปรย์ขวดสเปรย์นะคะ อันนี้น่าจะประมาณขวดละ 10-15 บาทประมาณนี้ค่ะ ซื้อจากที่ร้านได้เลย พี่เขาแนะนำมา วันนี้เราจะลองใช้กลิ่นนี้แล้วกันนะคะ D เห็นไหมคะ DR Advice Addict 2 นะคะ เราจะลองใช้กลิ่นนี้ด้วยกัน เปิดไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ผสมลงไป 1 ส่วน อยากให้หอมแค่ไหน เราก็ใส่เนี่ยค่ะ ประมาณ1ส่วนนี้พี่เขาแนะนำมาประมาณนี้ค่ะ แล้วนี้เราก็ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วเราก็เทแอลกอฮอล์ที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงในขวดได้เลย ประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วก็ปิดฝา ให้เรียบร้อย โอเค อันนี้เราเอาออกให้ไกลมือก่อน เดี๋ยวหก แล้วก็ พยายามพลิกไปพลิกมาอย่าเขย่านะคะ เอาให้ ตัวน้ำหอมมันเข้ากับแอลกอฮอล์ที่เราเตรียมไว้นะคะ โอเค เราก็จะได้ น้ำหอมกลิ่น DR Advice Addict 2W แล้วนะคะ กลิ่นนี้เลย แล้วก็ ถ้าให้จำเราก็เอาสติกเกอร์มาติดนะคะ จะได้รู้ว่า อันนี้มันคือกลิ่นอะไร โอเคค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ วันนี้มาแนะนำแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ